ก็นะครับผมว่าเราก็ผิดหวังแหละบอลแพ้แล้วก็จากโอกาสตรงนั้นอะที่เราโดนเขายิงอะนะครับเพราะว่ารู้สึกแย่แหละนะครับฟุตบอลแพ้แล้วก็ไม่ได้แต้มกลับไปก็ชมเชยสุโขทัยนะครับเขามีความมั่นใจแล้วเขาเล่นในบ้านมีเกมที่แข็งแกร่งแต่จริงๆว่าเราก็รับมือได้ดีนะครับก่อนที่เราจะเสียประตูแรกเรามีโอกาสแล้วก็เราทำจากโอกาสที่เรามีไม่ได้เองผมก็ไม่มีอะไรจะบอกนะครับเกมนี้มันจบแล้วล่ะนะครับเราก็ต้องมองเกมหน้าในการที่จะทำงานต่อนะครับมีฟีฟ่าเดย์ให้เบรกกลับไปแก้ไขข้อบกพร่องนะครับแล้วก็ต่อรอตัวผู้เล่นที่เจ็บกับติดโทษแบนกลับมานะครับในการที่จะต้องเล่นเกมใหญ่กับท่าเรือในบ้านเอาหลักๆก็แบนเนี่ยกลับมาแน่นอนแล้วถูกไหมครับเรามีบุ๊กกับเกรกนะครับที่จะบุ๊กณัฐนันท์นะครับแล้วก็กับเกรกนะครับพูล่าที่กลับมาในการพ้นโทษแบน2คนแล้วก็เดี๋ยวเราเช็คเรื่องของฮอนเนี่ยนะครับวีรวัฒน์ก็น่าจะกลับมาในอาทิตย์หน้านะครับที่เป็นฟีฟ่าเดย์มีเกมหมดเครื่องก็จะเล่นได้แล้วก็เดนิสก็เดี๋ยวต้องรอดูเช็คก่อนนะครับกับสยามว่าเขาจะกลับมาทันเกมท่าเรือหรือเปล่าก็รอลุ้นนะครับว่าพัฒนาการแต่ละวันของเขาในการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างนะครับผมเชื่อว่าถ้าเรามีทีมที่พร้อมนะครับเราก็สามารถที่จะสู้ได้ทุกเกมแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับเราก็ต้องยอมรับแล้วเราก็ต้องทำงานต่อแล้วก็พัฒนาคนที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดนะครับผมว่างานโค้ชมันก็แบบนี้นะครับทุกคนก็ต้องเจอแหละนะครับเราไม่มีใครอยากเจออยู่แล้วนะครับเราอยากมีผู้เล่นที่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าฟุตบอลมันก็มีเรื่องของการติดโทษแบนในการบาดเจ็บแต่เราไปโฟกัสที่เราแก้ไขปัญหามากกว่าว่าเราจะทำยังไงให้ทีมมีผลการแข่งขันในนัดนั้นในนัดนั้นในนัดนั้นๆนะแต่ถามว่าโค้ชทุกคนก็ไม่ได้อยากเจอหรอกครับการติดโทษแบนหรือการบาดเจ็บแต่เป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขมากกว่าถ้าเลือกได้เราก็อยากมีทีมที่สมบูรณ์ในทุกๆเกมเหมือนผมบอกไปว่าถ้าเรามีทีมที่เราได้ใช้นะครับตัวผู้เล่นที่เราได้วางไว้ผมไม่ได้กลัวนะครับว่าเราจะเจอทีมไหนแต่ว่าเราเขาเรียกว่าเราต้องยกระดับของตัวผู้เล่นที่ได้โอกาสและตัวผู้เล่นที่ลงไปนะครับมากกว่านะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่แบนได้หรือตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บได้เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์แบบนั้นได้ที่เราเจอถูกไหมครับเราก็ต้องไปโฟกัสกับสิ่งที่เรา control ได้นะครับก็คือเรื่องของการที่นะครับจะทำให้ตัวผู้เล่นที่ได้โอกาสลงไปไม่ได้แตกต่างกันเยอะแล้วก็ลงไปแล้วก็พยายามที่จะทดแทนให้ได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นงานโค้ชของทุกทีมที่ก็ต้องใช้การทำงานหนักแหละนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมว่าอันนี้มัน หาซื้อได้ยากนะครับโดยที่เกมโอเคเกมนำก็จะอีกแบบนึงที่เขาลงไปถูกไหมครับแต่ว่าเกมที่ตามแล้วเขาอยู่ภายใต้ความกดดันนะผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าของพวกเขานะเขาอาจจะมีผิดพลาดบ้างเขาอาจจะมีตื่นเต้นบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้ในอนาคตนะครับถ้าเราไม่ให้โอกาสเขาตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะให้โอกาสตอนไหนนะครับแต่ว่าความผิดพลาดหรืออะไรที่มันเกิดขึ้นนะผมว่าเราต้องยอมรับใน process นั้นนะครับในขั้นตอนนั้นที่เรากำลังสร้างเขาอยู่ในการที่จะให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ยผมทำงานกับนักฟุตบอลเด็กๆมาหลายๆคนนะครับแล้วก็นักฟุตบอลหลายๆคนก็ไปได้ดี ในวิชาชีพเขาอะไรเงี้ยนะครับผมก็เห็นความสามารถของหลายๆคนที่เรามีในทีมแต่ก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องยอมเจ็บนะครับยอมเจ็บบ้างในบางทีที่เขาลงไปแล้วเขาทำไม่ได้อย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าเขาจะเติบโตแล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดได้ดีขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็ขอโทษแล้วกันนะครับจะเป็น2คำที่ผมอยากบอกในเกมนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้แต้มออกไปเราไม่ได้มอบความสุขให้กับแฟนๆแต่ว่าอยากจะยืนยันว่าทุกคนก็ทำเต็มที่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วล่ะเราก็พลาดไปจังหวะนั้นจังหวะเดียวนะครับเราก็ต้องมองเกมหน้านะครับเกมนี้เปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับก็อยากให้เข้ามาช่วยเชียร์กันนัดเจอท่าเรือในบ้านเยอะๆนะครับผมก็พยายามที่จะทำให้เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งในบ้านของเรานะครับในการที่จะเจอทีมใหญ่
ของแท้ของแท้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาของแท้ของแท้ของแท้แมวเก้าชีวิตกลับมาพี่ชิดและแก่เจอฉันแน่โคราชของจริงของแท้ฉันกลับมาแล้วละของแท้ของแท้